สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่อง Canon M สาม นะคะสำหรับเหมือนกับพวกมือใหม่หัดเล่นหรือแบบว่าสำหรับผู้หญิงที่ใช้กล้องตัวเล็กๆนะคะ สะดวกชิลๆในการถือนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แล้วก็จะแกะกล่องตัวกล้องเลยนะคะ แกะออกมาอันนี้เป็นฮูดที่ติดมาแล้วนะคะ ที่ครอบเลนส์ แล้วก็อันนี้เป็นการใช้นะคะ ข้อมูลการใช้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นภาษาไทยก็ดาวน์โหลดเอากับทางในคู่มือมันจะมีบอกนะคะ แกะออกมานะคะก็จะมี ตัวกล้องนะคะ ที่อยู่ในห่อนี้ อันนี้ทางร้านเขา ใส่สายคล้องคอให้แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะใส่ใหม่ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราติดฟิล์มมาแล้วนะคะ ติดฟิล์มที่หน้าจอมาแล้ว ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ด้านในแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดเครื่องกันเลย กดตรงนี้เพื่อเปิดนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่เลนส์ ปิดก่อน นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของ Canon M สาม นะคะ แล้วก็ พิเศษ แล้วแต่ที่ใครจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ ก็คือ ตัว EVF นะคะ ติดที่ หัวของกล้องนะคะ ถ้าติดก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะติดให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ของกล้องกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาติด EVF ที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สายชาร์จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์กล้องนะคะ ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวมันกระแทกนะคะ ที่ตัดสินใจซื้อ Canon M สาม ก็เพราะว่าที่บ้านนะมี Canon อยู่ตัวหนึ่งแล้ว ก็กะว่าจะสามารถใช้เลนส์ด้วยกันได้ นี่นะคะ เลนส์ก็จะเป็นอย่างนี้ เลนส์เป็นแบบนี้นะคะ ตัวเลนส์ก็ สิบห้าสี่สิบห้า นะคะ ตัวเลนส์ก็เป็นเลนส์ซูมทำธรรมดานะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น สายต่อคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะเป็น ที่ใส่เสียบชาร์จแบตเตอรี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เลนส์กัน อุปกรณ์หมดแล้ว หมดกล่อง เดี๋ยวเราจะมาใส่เลนส์กัน แต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัว EVF ก่อนนะคะ ตัวต่อโหมด ใช้แบบว่าเหมือนกับเล็งมองนะคะ ช่องมอง ก่อนอื่นเราจะมาใส่เลนส์กันก่อน เลนส์เริ่มต้นจากถอด ถอดยังไง งงๆเหมือนกันเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย ค่ะ แล้วเราก็จะแกะ แกะเลย แกะยังไง งงอยู่เหมือนกัน เป่าฝุ่นก่อน แกะนะคะ สีขาวตรงกับสีขาวนะคะ ใส่เข้าไปเลย มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวก่อน อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดฝามาเป็นอย่างนี้ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่ EVF กันนะคะ ขั้นแรก ถอด สไลด์ แกะกล่องเลย อันนี้เป็นผ้าเช็ดนะคะ คู่มือ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เป็นเขียนว่า Canon แบบนี้เลย แล้วก็แกะก้นมันด้วย แกะแบบนี้ แกะค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึงนะคะ ค่ะ วิธีใส่ EVF นะคะ ก็อย่างนี้มาเสียบเข้าไปเลย อย่างนี้นะคะ แล้วเวลาถอดนะคะ ก็กดตรงปุ่มนี้แล้วก็ดึงออกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรับช่องวิวนะคะ ก็แบบนี้นะคะ เท่าที่ศึกษามา แล้วก็เปิดกล้อง ตรงนี้ ตรง on off ตั้งค่าเลนส์เพื่อจะนำแต่งเป้าหมาย อ่า เลนส์มันล็อกได้นะคะ ถ้าก่อนจะซูมหรืออะไรนี้ก็ต้องกดล็อกเลนส์ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวกล้องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดเรื่องเล่นกล้องใหญ่อยู่แล้วก็จะมองผ่านทางนี้นะคะ ส่วนเราก็จะมาทดลองถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ ก็เลยจะผ่านทางนี้นะคะ ว่าภาพชัดหรือเปล่านะคะ อ่าแสงมันก็จะสะท้อนนิดนึงนะคะ แต่ความคมชัดก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ถ่ายวิดีโอถือว่าละเอียดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราศึกษามันเยอะมากขึ้นกว่านี้ เราก็อาจจะมารีวิวต่อนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าซื้อกล้องตัวนี้มา แล้วจะใช้งานร่วมกับเลนส์ Canon อันอื่น เราจะต้องซื้ออะแดปเตอร์นะคะ อะแดปเตอร์เพื่อต่อกล้องเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อะแดปเตอร์ เราจะใช้ต่อกับตัวกล้องนะคะ เพื่อจะต่อเลนส์อีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าขนาดเลนส์ความกว้างมันก็ไม่เท่ากันเนาะ เราก็ต้องซื้ออย่างนี้อะแดปเตอร์มานะคะ ราคาก็ตก สี่พัน กว่าบาทนะคะ อะแดปเตอร์ สำหรับกล้องตัวนี้ก็เน้นใช้งานสำหรับพวกผู้หญิงหรือที่ว่าคิดว่าถ่ายรูปแค่ชิลๆไม่ได้จริงจังอะไรมากมายก็ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคะอะแดปเตอร์ข้างในอันนี้เป็นใบประกัน คู่มือการใช้งานนะคะ นี่ค่ะอะแดปเตอร์ และอันนี้ก็เป็นขาตั้งนะคะสำหรับต่อขากล้องนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็ถอดออกได้นะคะ ถอดตรงนี้นะคะ หมุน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 แล้วก็จะถอดออกนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอแนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องให้ซื้อตัว Canon M3 นะคะ แบบนี้นะคะ หน้าตา มีสีขาวกับสีดำนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปเลือกซื้อเลือกลองใช้กันก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย